Right about now.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่
อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
และในวันนี้เราก็จะไปกันที่หาดนางรำและพิพิธภัณฑ์อนุรักษ์เต่าทะเลค่ะ
เพื่อนๆพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วก็ไปกันเลย
Let's go let's go let's go อยากชวนให้เธอไปด้วยกัน Let's go let's go let's go อยากชวนให้เธอไปกับฉัน Let's go let's go let's go อยากชวนให้เธอไปด้วยกัน Let's go let's go let's go อยากชวนให้เธอไปกับฉัน ฉลองกันให้ฉันเลย
ถึงแล้วนะครับ
ค่ะ
และที่แรกที่พวกเราพามาในนี้คือ หาดนางรำนะครับ ซึ่งระยะทางจากบางแสนมาหาดนางรำก็ 60 กิโลเมตรนะครับโดยประมาณนะครับ ซึ่งก็ระยะทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปชมบรรยากาศโดยรอบกันเลยค่ะ
ครับผมเชิญเลยครับ
ฟ้าใสๆกับสายขาวๆนั้นยังมีอยู่ ภูเขาทะเล แม่น้ำดูงามจับตา ไม่ต้องไปมองหาอื่นไกล แค่เปิดใจดูจะรู้ ว่าทุกสิ่งงดงามล้ำค่านั้นอยู่ตรงนี้ ฟ้าใสๆกับสายขา วนั้นยังมีอยู่ ภูเขาทะเล แม่น้ำดูงามจับตา ไม่ต้องไปมองหาอื่นไกล แค่เปิดใจดูจะรู้ว่า ทุกสิ่งงดงามล้ำค่าใต้ฟ้าเมืองไทย
ก็เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆสำหรับหาดนางรำที่พามาเที่ยวในวันนี้นะคะ หาดนางรำนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นหาดที่สงบร่มรื่นเหมาะสำหรับการพักผ่อนค่ะ และสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ก็มีครบครันค่ะ และระยะทางก็ไม่ไกลจากบางแสนมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็มาเที่ยวชมได้ค่ะ
ครับผมและสำหรับสถานที่ต่อไปที่พวกเราจะพาเพื่อนๆไปกันก็คือพิพิธภัณฑ์อนุรักษ์เต่าทะเลนะครับผมซึ่งอยู่ในเส้นทางเดียวกับหาดนางรำนะครับ ซึ่งเลยไปนิดนึงครับผมไปกันเลยครับ
ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลค่ะ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนี้มีไว้ศึกษาข้อมูล วิจัยพันธุ์เต่าทะเลนะคะ
ครับผมซึ่งในศูนย์อนุรักษ์เต่าทะเลแห่งนี้นะครับ ก็จะมีการวิจัยเต่าทะเลอยู่หลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ไม่เพื่อไม่เป็นการในนี่เราเข้าไปชมกันเลยดีกว่าครับผม
บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลาย หยุดฟังก่อน อาจจะเดาไม่ได้มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆเกาะ นั่นไง ปะการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปะปะดาดา ปะปะปะดาดาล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 า ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไป
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บ่ออนุบาลเต่านะ เราอยู่ของบ่อของเต่าตะหนุนะครับ เต่าตะหนุ เป็นยังไงบ้างครับลักษณะ
ลักษณะของเต่าตนุนะคะเป็นเต่าทะเลที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็ถ้าโตเต็มที่เนี่ยก็จะมีความยาวประมาณ 1 เมตร แล้วก็มีน้ำหนักราวประมาณ 130 กิโลกรัม ลักษณะของเต่าตนุเนี่ยก็จะมีหัวป้อมแล้วก็ปากสั้น แล้วกระดองของมันเนี่ยก็จะเรียงคล้ายๆหลังคาบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็จะเป็นภาพของเต่าตนุ
สำหรับบ่อนี้นะคะ คือเต่ากระค่ะ ลักษณะของเต่ากระนะคะ มีลำตัวไม่ใหญ่มาก ปากแหลมเป็นจะงอย มีเกล็ดบริเวณหัวด้านหน้าสีชมพูค่ะ กระดองของมันนะคะ จะมีลักษณะสวยงามมีสีสันที่สวยงาม ถ้าน้ำหนักเต็มที่แล้วก็ประมาณอยู่ที่ 120 กิโลกรัมค่ะ ความยาวของมันก็ประมาณ 100 เซนติเมตรค่ะ อาหารของมันก็จะมีพวกฟองน้ำหอยปลา
ลาลาลาฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไป นาฬิกาของเธอ รุ่นกันน้ำหรือเปล่า ก่อนจะเก็บกระเป๋าจะเขียนอีเมลบอกเจ้านาย บอกว่าขอลา แต่จะนานเท่าไร คงต้องเว้นเอาไว้เพราะทริปนี้ไปยาวนาน หากใครบีบีตามก็อยากให้ชิวๆไป ก็อาจไม่มีอะไรที่สำคัญมากกว่าปลาดาวตัวนั้น และมือของฉัน เวลาที่เราชวนกันแหวกว่ายรักทะเลเวลามีเธอด้วย สวยสเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดี จะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ ปาปะดาดา ปา
หลังจากที่เราไปเที่ยวอำเภอสัตหีบมาทั้งวันนะครับ วันนี้ เราก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็หิวมากครับ หิวมากไหมคุณนัน
หิวมากค่ะ
อ๋อ งั้นเราก็ไปหาร้านอาหารแถวนี้ กินกันแล้วกัน โอเคปะ
โอเค
นั่นไงมาแล้ว
อะไรมา
เสียงอะไรดังอ่ะ
เสียงท้องเราเองอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ดังมากแล้วไปเถอะ
อ๋อถ้าดังมากก็ไปก็โอเคไปก็ไป
หิวหิว
หลังจากที่เราไปทัวร์อำเภอสัตหีบมาทั้งวันนะครับ วันนี้ รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลยครับ เราก็เลยมาแวะรับประทานอาหารที่ ริมทะเลซีฟู้ด ซึ่งเมนูที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ก็มีประมาณ 7 อย่างครับ เชิญคุณนันนะครับ
7อย่างนี้ค่ะมีอย่างแรกเลยก็คือ ผัดผักรวมมิตรแล้วก็ส้มตำกุ้งสด อันนี้กุ้งแช่น้ำปลา ส่วน
ไก่ทอดเกลือ ต้มยำกุ้ง หมึกทอด หมึกผัดไข่เค็มแล้วก็หมึกทอดกระเทียมค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราเหนื่อยกันแล้วเนาะ
ครับ
ลุยเลยปะลุยเลยเนาะ
จะเลยก็
ลุยเลย
ครับผม
กินแล้วนะ
กินแล้วนะครับ
เป็นไงเพื่อนๆอาหารมื้อนี้อร่อยไหม
อร่อยมาก ดูดิ กินไม่เหลือเลยอะ เฮ้ยเหลืออยู่เหลืออยู่มะเขือเทศอ๋อกินไม่หมด กิ่งไม่กินให้หมดอ่ะส้มตำอ่ะ
เออไม่กินไม่กิน
เอาเหรอ
เออไม่กิน
อ๋อ
เรากินแต่เนื้อไงเราไม่กินน้ำ
เป็นไงบ้างฝั่งนู้นมีอะไรเหลือเปล่า
เกลี้ยงเลย
อ๋อเป็นเด็กเป็นเด็กไม่กินผัก กินกันทุกคนเลยเนาะ
อิ่มแล้ว
โอเค งั้นก็ได้เวลากลับแล้วแหละ บ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายกล้องอ่ะบ๊ายบายกล้องบ๊ายบาย
บายบาย
แหม เล่นคุยคนเดียว
ยิ่งเล่นยิ่ง